เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนไหนอะไรครับสอนเท็จนะที่จริงเนี่ย มันมีคำว่าเทียมเท็จกับคำว่าคำสอนเพี้ยนพยานเยโฮวา ก็ถือว่าเป็นลัทธิอะไรเทียมเท็จนะเพราะไม่เชื่อพระเยซูทรงเป็นอะไร พระบุตรของพระเจ้าอันนี้ถือว่าเทียมเท็จแน่นอนก็เกี่ยวข้องกับศาสนาอื่นก็เป็นลัทธิเทียมเท็จด้วยนะครับก็มีเยอะนะเราก็ไม่พูดตรงนี้เพราะว่าเป็นไลฟ์สดนะครับก็เทียมเท็จก็พูดได้เท่าที่พูดได้หรือว่าแม้กระทั่งพวก Seventh Day Adventist ก็เป็นลัทธิอะไร เทียมเท็จ Seventh Day Adventist บอกว่าพระเยซูกลับมาครั้งที่หนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วจะเสร็จกลับมาครั้งที่อะไร ไม่มีพวกเราคริสเตียนต้องบอกว่าพระเยซูจะมาอีกครั้งหนึ่ง จะเสด็จกลับมาก็ได้หรือมาอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่มากลับมาครั้งที่สองอ่ะมามาครั้งที่สองไม่ถูกแต่กลับมาครั้งที่สองไม่ถูกเข้าใจหรือยังนะมันมีคำนี้ดังนั้นคุณต้องแบ่งชัดว่าเทียมเท็จเป็นยังไงคือเทียมเท็จก็ไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นบุตรพระเจ้าเทียมเท็จก็ไม่เชื่อว่าเรารอดโดยพระคุณและความเชื่อต้องอาศัยการอะไรการกระทำอันนี้ถือว่าเป็นพวกอะไรเทียมเท็จนะแล้วเทียมเท็จบางทีก็ทำไมเขียนพระคัมภีร์เล่มใหม่มาเลยนะเขียนพระคัมภีร์เล่มใหม่หรือเพิ่มพระคัมภีร์เล่มใหม่ก็มีนี่คือพวกเทียมเท็จดังนั้นพวกเทียมเท็จเนี่ย เราทำไมวิเคราะห์ไม่ยากหรอกมันผิดกับหลักของคริสตจักรสากลบริสุทธิ์มันผิดอยู่แล้วมันชัดพวกเทียมเท็จเนี่ยวิเคราะห์ง่ายแต่สิ่งที่เรากลัวก็คือคำสอนเพี้ยน จงเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะอย่าเป็นเด็กเพราะถ้าเป็นเด็กคุณไม่ยึดมั่นอยู่ในความจริงคุณจะถูกซัดไปเสมาด้วยลมปากของอะไรของมนุษย์เห็นไหมเพราะคุณวิเคราะห์วินิจฉัยไม่เป็นดังนั้นคำสอนที่เป็นคำสอนเพี้ยนไม่จักอ่ะมันน่ากลัวเพราะมันเหมือนของจริงมันเหมือนของจริงแล้วพระเยซูพูดว่าไง ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสี่พระเยซูพูดอย่างนี้ ปลายสุดท้ายจะมีผู้ชนะเทียมเท็จเกิดขึ้นทำหมายสำคัญอันใหญ่หลวง ล่อลวงแม้กระทั่งผู้ที่เลือกสรรให้นะ ให้หลงถ้าเป็นไปได้ภาษาเดิมว่ามันจะทำได้ด้วย ทำไมมันสามารถหลอกคนของพระเจ้าได้ ทำไมหลอกได้แสดงว่ามันเหมือนของอะไร มันเหมือนของจริง มีพี่น้องถามผมบอกว่าแล้วคริสเตียนที่โดนมันหลอกไปล่ะคริสเตียนที่โดนมันหลอกไปล่ะรอดไม่รอด ผมก็ต้องตอบคำถามตามหลักพระคัมภีร์แหละรอดไม่รอดผมไม่ทราบผมไม่ใช่อะไร ผมไม่ใช่พระเจ้าผมไม่ใช่ผู้พิพากษาคุณจะหาเรื่องเอานรกมาให้ผม ผมไม่ใช่คนพิพากษาผมไม่รู้ว่ารอดไม่รอดถ้าเขาเชื่อจริงถึงแม้เขาโดนหลอกยังไงเขาก็ทำไมรอดแต่ก็จะสูญอะไร สูญเสียสิ่งที่เขาทำมาสูญเปล่าแต่พระธรรมหนึ่งเปโตรบอกว่าจงวินิจฉัยดีๆเพื่อว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นจะไม่สูญแหละ คือลงทุนผิดใช่ไหมสูญเปล่านะอันนี้ก็คือสำคัญดังนั้นเนี่ยไอ้พวกเทียมเท็จเราก็สามารถทำไมวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นก็คือไม่เชื่อพระเยซูเป็นพระเจ้าเพิ่มเติมตัดพระคัมภีร์พวกเนี้ยเทียมเท็จนะเรารู้ได้ไงก็รู้อย่างนี้แหละหรือไม่เชื่อในพระคุณความรอดของพระเยซูก็คือเมื่อเขาบอกว่ารอดต้องอาศัยอะไร องค์ประกอบอื่นอีกหลายอย่างนะเช่นคริสตจักรหนึ่งคริสตจักรเทียมเท็จคริสตจักรของพระคริสต์ รู้จักคริสตจักรของพระคริสต์ไหมอาจารย์เคยได้ยินไหมคริสตจักรของพระคริสต์คริสตจักรก็เป็นลัทเป็นลัทธิเทียมเท็จเราถือเป็นลัทธิเทียมเท็จเพราะอะไรคริสตจักรนี้ก็จะมีโอ้โห detail รายละเอียดปลีกย่อยเยอะเลยเช่น ใช้ดนตรีในการร้องเพลงนมัสการบาปนั่น นั้นโบสถ์เขาไม่ไม่มีเครื่องอะไรไม่มีเครื่องดนตรีใช่ไหม แล้วเราก็ไปถามว่าทำไมใช้เครื่องดนตรีไม่ได้เขาบอกว่า เพราะว่าในพระคัมภีร์ใหม่บอกว่าให้เราร้องสรรเสริญด้วยใจ ห้ามใช้เครื่องดนตรีใช้ดนตรีบาปเอาแล้วเราก็ถามว่าแล้วสมัยดาวิดล่ะในสดุดีบทร้อยห้าสิบจงสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงฉิ่งจงสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงอะไรฉาบนี่มันเครื่องดนตรีทั้งรุ่นเลยนะ มันพูดว่าไงรู้ไหมอ๋อนั้นพระคัมภีร์เดิมอันนี้พระคัมภีร์ใหม่ โอเคเราไม่พูดอันนี้เราไม่พูดหลักการแต่เราพูดเรื่องหลักข้อเชื่อ เขาบอกว่าเชื่อพระเยซูอย่างเดียวไม่ได้ ไม่รอดคุณต้องรับบัพติศมาด้วยถึงจะทำไม ถึงจะรอดและบัพติศมาไม่ใช่โบสถ์อื่นนะต้องโบสถ์เขาเท่านั้น ฮะคุณรับบัพติศมาที่คริสตจักรของพระคริสต์คริสตจักรที่สืบสัมพันธวงศ์คริสตจักรอะไรไม่รอดต้องคริสตจักรของพระคริสต์อ้าวเราบอกทำไมรับคริสตจักรที่ขอนแก่นไม่รอดล่ะเพราะว่านั่นคือคริสตจักรที่ขอนแก่นไม่ใช่คริสตจักรของพระคริสต์โตมันไหมมันไหมสนุกไหม ต้องรับในคริสตจักรเขาเท่านั้นตลกไหมเขาบอกว่าเชื่ออย่างเดียวไม่ได้ต้องบัพติศมาด้วยถึงทำไมถึงจะรอดแล้วก็ถามเหตุผลเขา เอ๊ะแล้วไอ้โจรมันไม่เขียนรอดไม่รอด ไอ้โจรไม่เขียนรอดไม่รอด รอดไม่รอดเขาว่าไงรู้ไหมรอดเอ้า รอดยังไงมันยังไม่รับอะไร มาสิมาคุณรู้มันตอบผมว่าไง อ๋อมันรับแล้วโจรมันเขียนมันรับแล้วแต่ พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกอ้าวฮ่าฮ่าอย่างนี้ฮ่า ฮ่าสุดๆเห็นไหมลิลลี่นี่คือลัทธิอะไรเทียมเท็จเห็นไหมก็จะเอาอะไรมาเพิ่มกับพระคุณความรอดเป็นสิทธิ์อันนี้ถือว่าเทียมเท็จผมจะบอกว่าลัทธิเทียมเท็จเนี่ยมันไม่น่ากลัวเราวิเคราะห์ได้แต่ ไอ้คำสอนเพี้ยนเนี่ยมันน่ากลัวกว่า